ลุงจรัญตะสุ
ก็คือเป็นเจ้าของสวน กระเทียมนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือทำสวนกระเทียมนี่ก็คือ ใช้โมซ่าทั้งหมดเลยไหมคะ
ทั้งหมดเลย
ทำทั้งหมดกี่ไร่จ๊ะ
10 กว่าไร่
10 กว่าไร่เนาะ
ครับ
ใช้โมซ่าทั้งหมดเลยเนาะก็คือหัวใหญ่หัวโตมากนะคะ
ครับครับ ครับ
อันนี้จะสังเกตได้ว่าใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะตอนที่ใช้โมซ่าค่ะฉีดช่วงไหนบ้างอะจ๊ะ
ช่วง ประมาณได้เดือนครับ เดือนมันจะออกมานิดๆๆเราก็พ่น
อ๋อก็คือฉีดครั้งแรกตอนกระเทียมได้เดือนหนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วครั้งที่สองนี่ฉีดช่วงไหนอะจ๊ะ
ก็5 วัน7 วัน
7 วันเนาะฉีดอีกรอบนึง
ครับ 7 วันครับ
ฤดูกาลหนึ่งอะค่ะฉีดทั้งหมดกี่รอบอะจ๊ะ
นี่มัน 4 เดือนนะ
4 เดือน
ครับมันจะถึง4 เดือนยังไม่ถึงดีนะ
ประมาณ7 วันฉีดครั้งหนึ่งนะคะ
ครับครับ
อันนี้ใช้โมซ่าอย่างเดียวหรือว่าใช้ตัวอื่นร่วมด้วยไหมจ๊ะ
ออติว่าสามฝามัน
อ๋อคือเป็นยาแก้เชื้อราเนาะ
แค่นั้นละ ชลา
อืม
แค่นี้ละไม่มีอะไรเลยใส่ปุ๋ยหน่อยๆครับแต่ไม่ใส่มากนะใส่หน่อยๆพอ
อ๋อใส่ปุ๋ยหน่อยๆเนาะ จ้ะทำทั้งหมดกี่ไร่นะคะ
ทั้งหมดกันมันมีอยู่ประมาณใกล้20 ไร่อะ
ประมาณใกล้20 ไร่เนาะเกือบ20 ไร่เนาะ
ครับ
แล้วพอเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วอะค่ะมันได้เยอะมากไหมคะ
ได้เยอะ
ได้เยอะเนาะถ้าเทียบกับปีที่ไม่เคยใช้โมซ่าเลยอะจ้ะ
ปีนี้จะได้เยอะกว่าครับ
ฟังอยู่นานไหมคะฟังวิทยุอะค่ะ
ฟังนานให้ลูกสาวฟังด้วยนะลูกสาวเป็นคนซื้อเนาะ
ตอนที่เราฉีดไปครั้งแรกอะค่ะเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างอะจ๊ะ
ยอดมันจะขึ้นเลย ใบมันจะ เขียวสีม้วนม้วนใบ
ถ้าเปรียบเทียบกับคนไร่ข้างๆที่เขาไม่ได้ฉีดนี่เห็นความแตกต่างยังไงบ้างอะคะ
ของเขามันจะขาวๆตอนที่แรกของเขาข้างบนเขาไม่ได้ใส่นี่ของเขาไม่ดี ติดกันนะมาใช้กันเยอะเลยเดี๋ยวนี้พวกไอ้ข้าวโพดอะ
ก็คือใครเห็นก็ใช้ตามแล้วเนาะ